แกจะทำอะไรอ่ะฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เป็นคนจ้างพวกแกไง
ขอโทษนะครับ อยากเจ็บตัวซะแล้วมึงอ่ะ
นาย มาช่วยฉันไว้ทำไม
กลับตัวกลับใจซะ คบเพื่อนดีๆบ้าง มีแฟนสักคน จะได้ไม่เหงา
ฟังดีๆนะลูก ครอบครัวเราถูกฟ้องล้มละลาย
ว่าไงนะ
คุณไม่ได้จะออกจริงๆหรอครับ
ขนของมาสักขนาดนี้แล้วยังจะถามอีก แน่ใจนะว่านี่ห้องอะ
แกมีปัญหาอะไรแกให้ฉันช่วยได้นะเว้ย
ฉันกลายเป็นคุณหนูตกกระป๋องอะตอนนี้ฉันต้องเอาของแบรนด์เนมสุดรักสุดหวงของฉันไปขายเพื่อเอาเงินมาทำชีวิตอะพระเจ้าช่วยที
ฉันจะจ้างแกมาเป็นแฟนฉัน เดือนละห้าหมื่นบาท
แต่ฉันไม่เห็นด้วย
นี่นายอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่นายมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันเนี่ย
บี เอ็ม เป็นน้องของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะห้าม หนังสือสัญญาว่าจ้าง แล้วก็เป็นหนังสือยินยอม ที่เธอจะต้องเข้าคอร์สให้เป็นกุลสตรีกับฉัน
กับอีกแค่เรียนมารยาทมันจะสักแค่ไหนกันเชียว ฉันจะทำให้ดู โอ๊ย
มารยาทในการรับประทานอาหารไม่พูดขณะมีอาหารอยู่ในปาก ยืนดี
เข้าใจที่สุดเลยค่ะ พี่ First Class ขอบคุณค่ะพี่ First Class
ๆจริงๆ เธอไม่ต้องพูดเพราะขนาดนี้ก็ได้นะ เพราะฉันแกล้งเธอเล่น เพราะว่ามันตลก แล้วก็ดูน่ารักดี ฉันชอบ
กรุณามารบกวนกรุณามาชักชวนและมันเป็นเรื่องสมควรที่
ผู้หญิงอย่างเธอ ไม่ทำให้ฉันรู้สึกอะไรหรอก
แรงอะแตะเนื้อต้องตัวกันแบบนี้ มันสมควรแล้วเหรอคะ
ถือว่าเป็นกรณียกเว้น
เวลาที่นายไม่ทำท่าขึงขังเนี่ย ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฉันทำอะไรของฉันเนี่ย แน่ ชอบก็บอกมาเถอะ
นี่เธอทำอะไร เธอเป็นผู้หญิง แล้วมาพูดจาทำท่าทางแบบเนี้ย ใช้ได้ที่ไหน
กรุณามารบกวนกรุณามาชักชวน
ฉันแค่
เป็นเรื่องสมควรที่เธอจะมารบกวนกัน
ไม่นะ
กรุณามาวุ่นวายได้เสมอทุกโมงยามกรุณาให้เธอช่วยนึกถึงกัน ตอนเธอต้องการใคร